I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo. I like Gucci bags when they filled up with cash. Call me honey, give me money and designer for the ass.
สวัสดีครับผมเจอกับเฮียกงนะครับวันนี้นะครับอยู่กับโรม่าเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับช่องแอดโมสาย ลุยนะฮะ มาครับผม ทุน150 บาทนะครับวันนี้อยู่กับ ไบเว789เหมือนเดิมอย่างเคยนะครับเฮียก็จะมาหาเทคนิค ใหม่ๆเล่นลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมเอดโมสายบู๊นะไม่ใช่สายลุยพูดผิดนะครับผมพอดีหลายช่องเกินบางทีเฮียก็ หลอนๆมั่งอะนะ ตอนนี้อยู่ที่เบส12 บาทนะครับผมไม่มาเลยเว้ย แต่ว่าเหมือนวายจะลงมานะดอกนี้ไปครับสวยงาม72 บาทไปนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมทุน150 บาท กะจะลงไปถึงครึ่งไหมเมื่อกี้ไม่ลงนะครับผมตอนนี้เล่นอยู่ประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ยังไม่ได้กดตั้งค่าอะไรนะครับผมแต่แค่เล่น bet 12เปิดมาด้วย bet 10 บาทเมื่อกี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ bet 12ตลอดนะครับตอนนี้นะฮะรู้สึกว่าเหมือนวายลงนะครับลองแช่ที่ bet 12ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ดอกนี้ไปนะครับผม468 บาทนะครับผมน่าจะเป็น super win นะฮะมงกุฎกับทหารโผล่มานะครับผมสวยงามก็ super win ไปจริงๆครับ จัดมาดอกแรกก็ super win กันแล้วนะครับผม600แล้วครับผมแนะนำเพื่อนๆแบบนี้คือถอนนะครับถอนไปเลย500 บาทเล่นสัก100หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับถอนไปก่อนนะครับผม แต่นี่คือคลิป แอดโมนะครับผมมันก็ต้องทำคลิปกันต่อไปนะครับ แต่ยังไงก็มั่นใจว่าไม่ขาดทุนนะครับรอบนี้ที่กลับมาเล่นนะครับผม มาดูกันนะครับ จัดกันไปต่อครับผม ยังอยู่นะครับผมตอนนี้ทหารไม่ลงมาครับแต่ที่2นะครับ มาครับ มาได้ต่อเปล่า ไม่มีต่อนะครับตอนนี้ โบนัสไม่ออกนะครับโบนัสไม่ออกจะเหมือนจะออกแต่ก็ไม่ออกนะครับ ไปครับผม559 บาทแล้วนะครับผมต้นเมื่อกี้ได้มา400 กว่าบาทนะครับผม super win นะเป็น12เมื่อกี้ถ้าเฮียแทง30หรือว่า15ก็น่าจะเป็น600-700นะแต่ถ้าเป็น30น่าจะเป็นพันอยู่นะ super win เนี่ย <coughs> จัดไป1ดอกแล้วนะครับผม super win นะครับน่าจะได้ภาพปกสวยๆไปแล้วนะครับ1ดอกอย่าลืมนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะฮะตอนนี้ Bio 789ก็มีโบนัสให้อยู่นะครับสำหรับคนที่เติมนะครับแล้วก็สุ่มแจกเครดิตฟรีสำหรับคนที่ทักมาหรือว่าเมนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสุ่มแจกเครดิตฟรีนะฮะ สำหรับใครที่ทักไปหรือว่า บางทีอาจจะเต็มบางทีก็เฮียขอโทษด้วยนะครับบางทีเขามีจำกัดนะครับเฮียก็ไม่รู้ว่าจะเต็มทุกวันวันวันหนึ่งเข้ากี่คนเฮียก็ไม่รู้นะครับผมแต่ก็อย่างน้อยก็ดูคลิปเฮียแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์ให้เฮียด้วยนะครับว่าได้ เครดิตฟรีกันหรือเปล่าแล้วก็แตกหรือเปล่านะครับบอกกันด้วยนะครับเฮียจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูเฮียก็ขอขอบคุณมากนะครับผมที่ support เฮียเข้ามาดูเฮียนะครับ ไปกันต่อครับผมยังอยู่กับโรม่าเหมือนเดิมนะครับเราก็จะอยู่กับเกมโรม่านะเพราะตอนนี้เฮียยังหาเกมอื่นที่ดีกว่าโรม่ายังไม่เจอนะครับ เกมอื่นแม่งกินอย่างเดียวเลยโรม่ายังพอให้เราบ้างนะครับผม แต่อย่างว่านะครับผมเล่น10ครั้งใครมันจะไปชนะทั้ง10ครั้งแล้วครับนะการพนันนะ จะไปดอกนี้นะครับมีต่อไหมไม่มีนะฮะวายลงมาแถวกลางนี่คือจบเลยนะแถวกลางเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าระบบมันไม่ได้ทำให้แถวกลางเพื่อแตกนะครับผม จากกันไปต่อนะครับ20 บาทไปตอนนี้จาก600ลงมาเหลือ200นะครับดูไว้ทุกคนนะครับไม่เลิกก็แพ้นะครับผมถ้าได้แล้วนะฮะเฮียดูเฮียเป็นตัวอย่างนะครับตอนนี้เบ็ด30เฮียบุกอย่างหนักแล้วนะฮะ กดเทอร์โบแล้วด้วยนะครับผม บางทีเราก็ต้องปรับตั้งค่ากันเปลี่ยนกันไปนะครับสองนี้ไป80 บาทกลับมานะครับโลมาไม่โลไม่มานะครับแถวที่2ไม่มีตัวเชื่อมเลยนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้นะฮะ โอ้โห เงียบอยู่นะครับตอนนี้เงียบอยู่นะครับ สวย20ไป ได้ครับได้อีกดอกหนึ่งนะครับผม อยู่กันต่อนะครับ มาครับ สวย จัดไปอีกโอ้ย5 free spin แล้วนะครับผม นี่10 free spin ไปดี bet 30นะครับได้ฟรี320ไม่ได้นะครับผมเสียดายนะฮะ ได้มา10 free spin นะครับจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับผม bet 30 บาทเลยนะครับ มาไหมไม่มา เหลือ7ละ7ก็ไม่มา6ก็ไม่มา5มาอยู่นะครับผม5มาอยู่ โลดลงมาแถวแรก สวยดาบลงมาแถวที่3ดาบมาปะ ดาบไม่มานะครับ ลายมันสวยๆนะแต่ว่าไม่ค่อยแตกนะฮะดูดีขนาดได้ free spin อะ ยังไม่ค่อยออกเลยอะทุกคน เพราะเมื่อกี้เราใช้ <laughs> SuperWin ไปแล้วอะนะ น่าจะไม่เหลืออะไรให้เราได้แล้วแหละเฮียว่านะ สวยอยู่นะครับผม ไปกันต่อครับผม210 บาท จังหวะนี้ ไปครับ จบที่210 บาทไปนะครับ10 free spin เรานะครับผมเล่นกับตายนะครับได้แค่210 บาทนะครับ โอเคยังดีครับผมได้กลับมา300 กว่าบาทแล้วนะตอนนี้นะ มาดูกันนะครับว่าหลังที่เฮียได้ super win ไปแล้วเฮียเล่นต่อนี่เฮียจะแตกพันหรือเปล่านะเพื่อนๆนะ แตกพันคือจบนะครับผม แต่จริงๆเมื่อกี้ถ้าเป็นกลางๆคลิปหรือท้ายคลิปถ้าแตก600แบบนั้นเฮียก็เลิกนะครับเฮียก็ไม่เล่นละแต่นั้นมันเพิ่งเริ่มคลิปไงเราอัดคลิปแบบเนี้ยเราเล่นสดๆแบบเนี้ย มัน2 นาทีมันจะไปทำอะไรได้ใช่ไหมโบนัสหมุนครับผมโบนัสบนหมุนนะเฮียไปดูมาโบนัสบนนี่ถ้ามันหมุน ตรงกับสีไหนสีในสีแถวนี้ มันจะได้ตังค์เลยนะครับผมได้ตังค์ในสีแถวนั้นของที่มันออกเลยนะฮะได้เยอะด้วยนะครับผมดูดิเป็น เท่าไหร่อ่ะเป็นพันนะครับเป็นหมื่นก็มีนะครับ มาครับผม10 บาทนะครับอยู่ที่ bet 30นะครับเฮียไม่ลง bet แล้วตอนนี้นะฮะบวกอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่มาให้มันรู้ไป บวกแล้วเนี่ยสวยครับนี่ไป30 บาทได้ทุนกลับมานิดนึง จะแพ้แล้วเนี่ยเท่าทุนแล้วครับตอนนี้ทุนมา150 บาทนะครับตอนนี้เหลือ160 บาทเลยนะครับ เท่าทุนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเจอโบรมาเข้าไปไม่ถอยเป็นไงล่ะ ไม่ทำให้ใครรวยแล้วครับผมถ้าได้แล้วก็ต้องถอนครับอย่าสู้ต่อนะฮะอย่าโลภมากนะครับลาภมากหายนะฮะ ไปกันต่อครับผมต่อนี้ไปเจอกันไป3แล้วก็โล่ต่อนะครับ ตรงนี้ได้ดาบด้วยเป็นไงล่ะทางหุ่นด้วยเป็นไงล่ะ สวยงาม40 บาทไป นี่มงกุฎไป30สวยงามครับ ทางหุ่นลงมา free spin อีกแล้วนะครับผม4 free spin ไป5ป่ะ ไม่5นะครับ5โอเคครับ4 free spin ไปครับผม bet 30 บาท อยู่แอดโมนะครับสายบูนะฮะ แล้วก็แอดไบเบ็ด789ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลุยอยากจะบูแบบเฮียก็ add ไปได้เลยนะครับ มีแจก เครดิตฟรีด้วยนะครับผมสุ่มแจกนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะทดลองเล่นนะครับ เว็บ biobet789.com ก็มีให้เล่นนะครับผมเข้าไปลองเล่นกันได้เลยนะครับที่มุมซ้ายบนนะครับเข้าไปหากันได้เลยนะครับ หรือไม่ก็พิมพ์ว่าเว็บ10 เว็บยอดนิยมหรือว่าเว็บยอดนิยมก็จะเจอ biobet789 ใน Google ได้เลยนะครับผม ทีมงานเขาดูแลอย่างดีนะ ดีครับผม4 free spin นะฮะได้เยอะกว่า10เมื่อกี้อีกแล้วผม10เมื่อกี้ได้210 บาทนี่ได้270นะฮะ โอ้โห10 free spin มึงจะ10มาทำไมนะครับ ไปกันต่อครับผม30 บาท อยู่ที่ทุนตอนนี้ทุนรวม300กว่าบาทแล้วนะฮะ300 บาท4 304 บาท โบนัส ไม่มาโบนัส เฮียโบนัสน่าจะไม่ออกนะวันนี้นะดูแล้วนะมาหลายรอบแต่ก็ไม่ออกสักรอบนะครับผมดาบมาแต่ที่2สวย ได้โล่ต่อครับผม สวยงามครับ free spin ไหม สี่เปล่า โอ้โหไม่ free spin นะครับ ได้มา300เหมือนเดิม ตอนนี้กำไรอยู่ทุนเท่านะครับผมเท่าของทุนนะครับ150 บาท ดูกันนะครับว่าจะเจ๊งหรือว่า จะแตกนะครับมาครับ bet 45เลยนะครับตอนนี้ ปรับไปหนักกดเทอร์โบด้วยเป็นไงล่ะไอ้หมดเร็วๆกันไปเลยนะฮะ30 บาท เอาดี15 บาทนะครับ นี่ได้อีก15 บาท <coughs> เอ้ยสวยงาม free spin ไป free spin ไป เอาดีเอาดี มีเป้าเอาดี10 free spin นะครับผม11 45นะฮะโอ้โหเกือบได้20ไปนะครับดาบลงมา3แถวที่3ไม่มานะครับจะไป300 บาทก่อนเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ10 free spin นะครับเฮียว่าคงจะจบที่10 free spin ละมึงต้องถึงพันนะ โอ้ยไม่มาเลยว่ะเอ้ย โอ้ยเหมือนตอน free spin bet 30เลยนะ เนี่ยมาแบบนี้เนี่ยนิดๆหน่อยๆมาทำไมวะ ไปครับ จัดไป45 บาท ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็ไม่ต้องเราไม่ต้องออกค่า bet อะนะเราก็หมุนฟรีๆไปสวยครับตอนนี้90 บาทไป อีกดอกหนึ่งสวยงามโล่มาแถวแรกขออีกหน่อยนึงสวยแบบนี้ไป45 บาทไป570แล้วนะครับผม สวยงามไปนะครับ มีหรือเปล่า หมดแล้ว โอเค570 บาทนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อยู่กับโรม่านะครับเฮียว่าถ้าเราเล่นแบบมีสติไม่ค่อยแพ้หรอกครับผมมาครับเอาโบนัสออกกดกันต่อ bet 45นะครับ เฮียน่าจะดันสูงสุดแค่ bet 45วันนี้นะครับไม่กล้าดันสูงมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะหมดเอานะครับส่วนตอนนี้ไปแจกกันนะครับเหลืออีก105 บาทนะครับ โอเคได้มา800กว่าบาทแล้วนะครับผมจะถึงพันไหมนะ ถึงพันแล้วเลิกเลยดีกว่านะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเฮียนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เฮียด้วยนะครับ ของแอดวันนี้นะครับแอดโมสายบูนะครับช่องในฝากช่องนะครับเอียกงเดียวสยามนะครับ V1 V2 V3 นะครับผม V4 ก็มีแล้วนะครับ แล้วก็ฝากช่องแอดโมแอดช่องนี้ด้วยนะครับดอกนี้ไปสวยงาม180 บาทนะครับ สวยดอกหนึ่งนะครับโอเคถึงพันแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเฮียด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์เฮียด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เฮียจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเทคนิคอื่นเฮียก็จะมาบอกใหม่นะครับผมมาครับทุน110 บาทได้มา 1,019 บาทนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย